ค่ะกลับมาสู่รายการมิตั้งแอนการ์ตูนนะคะ วันนี้นะคะเรามีเพื่อนมามาทำด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาทำแป้งโด ไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ
L T O A
หนึ่งค่ะมีถ้วยแล้วก็ช้อนนะคะ
ร้อน
สองน้ำร้อนค่ะ สามกาว
กาว T O A
ที โอเอค่ะ สี่แป้งข้าวโพดค่ะ เราไม่มีแป้งอเนกประสงค์แป้งข้าวโพดใช้ได้ค่ะ ติกถุงพลาสติกค่ะ
ขอลอง
แล้วก็ขนมปังจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะคะ
ขอลองคนของตูน
บอกไม่ดี
เกลือค่ะ
ที่คนไหม
เริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะเราก็ เราก็ได้ไปใส่แป้งข้าวโพดมาสองสองฝานะคะ อันดับต่อไปเรา เราจะเทกาวนะคะ ก็อย่างนี้นะคะ
แล้วก็คนได้เท่ากันนะคะ เราจะคุณนะคะ
ก็นี่นะคะเราก็คนได้สักพักค่ะ มันก็เกาะเกาะแข็งแข็ง ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่เกล็ดขนมปัง นิดเดียวนะคะ
เดี๋ยวจะเพิ่งใส่ อันนี้ถ้าไม่ทำได้ดูใช้เหนียวเหนียวของมิดังทำได้อะ
ไหน
เนี่ยดู เนี่ยกอดตัวกันเป็นก้อนแล้ว
เอาไปตรงไหนวะขออนุญาตคนแป๊บหนึ่งนะคะ เราไม่มีสารกันบูดนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะ มาถึง เกลือค่ะ ก็ใส่ไปครึ่งถุงค่ะ
มันไม่ออกอะมันติดอะของตูน
เก๋จะได้เข้าร่วมคลิปแล้ว
อะไร
เขาเปิดคลิปแล้ว เราทำสองสีนะคะ นี่นะคะมันก็
แล้วถ้าเป็นญาติเข้าอ่ะ
ก็ได้ไง นี่นะคะมันก็เริ่ม
ไม่ต้องรับอนุญาตใช่ไหม
ค่ะมันก็เริ่มหนืดๆหน่อยนะคะ เราก็จะคนต่อไปเรื่อยๆ เราต้องใส่ แป้งข้าวโพดไปเยอะๆนะคะ เพราะแป้งข้าวโพดสามารถทำให้ก่อตัว
ทำถึงสีอะไรแล้วเนี่ย
สีชมพู
แล้วนี้อะไรเนี่ย
ใครโทรมา ตูนปะ
ฮัลโหลจ้า เออฮะ
เออว่าไง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่นะคะมันก็ได้แล้ว แต่มันยังติดติดหนึบหนึบอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ น้ำมันพืชกันค่ะ นี่ค่ะได้แล้วนะคะ อ่าข้างนอกเป็นสีชมพูอ่อนๆนมเย็นนะคะ ข้างในมันเห็นสีขาวค่ะ ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ ด้วยเอ่อ เอ่อ มันน้อยติดเลย นี่ค่ะแป้งโดของเรา คิดเองเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย